สวัสดีครับ กริยา to appear A P P E A R appear หมายถึงปรากฏหรือปรากฏตัว ใช้ในความหมายว่ามาถึงด้วยครับ เช่น He appeared at the office at 5 p.m. เขามาที่สำนักงานหรือปรากฏตัวที่สำนักงานเวลา 17 นาฬิกา He appeared at the office at 5 p.m. สำหรับผู้ที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เป็นประจำ คำนี้อาจพบบ่อย เพราะใช้กับสิ่งที่ปรากฏอยู่บนจอภาพ คือ appear on the screen appear on the screen ปรากฏอยู่บนจอภาพ เช่น A warning message appeared on my screen. ข้อความเตือนปรากฏอยู่บนจอภาพ A warning message appeared on my screen. หรือ You have many programs appearing on your screen at the same time. คุณมีโปรแกรมมากมายที่กำลังขึ้นอยู่บนหน้าจอในเวลาเดียวกัน You have many programs appearing on your screen at the same time. และคำตรงกันข้ามกับ appear คือ disappear มีความหมายว่าหายตัว เช่น I clicked on the icon and the information disappeared. ผมกดที่รูปภาพสัญลักษณ์ และข้อความก็หายไป